นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำทีมแพทย์เข้าไปเยี่ยมเด็กวัย 5 ปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่รู้สึกตัว มีภาวะเลือดเป็นกรดอย่างรุนแรง เนื่องจากไปดื่มน้ำแช่เครื่องเงิน ซึ่งมีสารไซยาไนด์อยู่ ทีมแพทย์โรงพยาบาลศรีสังวาลย์อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และโรงพยาบาลขุนยวมอำเภอขุนยวมได้เป็นผู้ให้การรักษาร่วมกัน โดยขอคำปรึกษามายังอาจารย์แพทย์ที่ศูนย์พิษวิทยารามาธิบดีเพื่อวางแผนช่วยชีวิตนะคะ เด็กถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลขุนยวมไปที่ศรีสังวาลย์ ศรีสังวาลย์ก็มาเจอกันครึ่งทางส่งยาแก้พิษนะคะ เพื่อให้เด็กได้รับยาต้านพิษอย่างทันเวลา ล่าสุดเด็กคนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับกลับมารับประทานอาหารได้แล้วโต้ตอบได้ด้วย แต่ยังคงเสียงแหบอยู่เนื่องจากการใช้ท่อช่วยหายใจค่ะ
จริงๆการออกฤทธิ์ของสารไซยาไนด์อะค่ะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นเกลือไซยาไนด์ค่ะก็คือในส่วนที่ผสมในพวกยาล้างน้ำยาล้างเครื่องเงินนะคะออกฤทธิ์อะค่อนข้างเร็วอะค่ะก็คือเป็นหลักนาทีอะค่ะค่ะแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าปริมาณที่รับเข้าไปอะค่ะกับระยะเวลาในการได้ ยาต้านพิษค่ะ
นายแพทย์วรัญยูจำนงประสาทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าการเดินทางในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยที่เราเรียกกันว่าจังหวัดร้อยโค้งพันโค้งเนี่ยค่ะมันก็เป็นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ทำให้ยากลำบากเวลาที่มีผู้ป่วยจะต้องส่งต่อจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไปยังโรงพยาบาลอำเภอดังนั้นเรื่องของระบบในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรเป็นเรื่องท้าทายแพทย์อย่างมากในภาวะที่ต้องใช้ยาต้านพิษซึ่งมีเฉพาะในบางพื้นที่เท่านั้นเพราะไม่สามารถจะเก็บไว้ได้ในทุกโรงพยาบาลถ้ามีกรณีเหมือนกับเคสเด็กคนนี้นะคะก็จะต้องรีบส่งต่อไปยังโรงพยาบาลจังหวัดหรือใช้วิธีการพบกันครึ่งทางเพื่อที่จะดูแลให้ได้ทันท่วงทีค่ะเราติดต่อไปยังแพทย์โรงพยาบาลต้นทางก็คือโรงพยาบาลขุนยวมนะคะเพื่อที่จะเปิดใจคุณหมอท่านนี้ว่าทำไมถึงวางแผนการรักษาแบบนี้ออกมาได้ทันท่วงทีค่ะซึ่งเราได้พูดคุยกับแพทย์หญิงพานิพรมณีวัฒนาพรนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลขุนยวมคุณหมอบอกว่าเด็กเนี่ยมาแบบหมดสติแล้วนะคะแต่ญาติได้นำเอายี่ห้อของน้ำยาเนี่ยติดมาด้วยคุณหมอก็เลย search เข้าไปใน Google ค่ะแล้วก็พบว่าไอ้น้ำยาตัวนี้เนี่ยมันมีไซยาไนด์อยู่จากนั้นก็ติดต่อไปที่ศูนย์พิษวิทยาของโรงพยาบาลรามาธิบดีจึงได้รับคำแนะนำว่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมียาต้านพิษอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสังวาลย์แต่ทีนี้ไฮไลท์ก็คือว่าแล้วคุณหมอเนี่ยประเมินช่วงเวลาที่เด็กยังพอจะมีโอกาสรอดไว้อย่างไรลองฟังเสียงคุณหมอกันค่ะ
ก็ญาติอีกคนหนึ่งเขาก็เอารูปยี่ห้อของน้ำยาล้างเครื่องเงินที่เขาใช้เนี่ยค่ะมาให้ดูแล้วก็เลยเอาตรงนั้นไปค้นหาใน Google ค่ะ จริงๆตอนแรกก็ใช้คำว่าน้ำยาล้างเครื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็ขึ้นว่ามีบางอย่างมันมีส่วนผสมของไซยาไนด์แล้วบ้างแล้วค่ะ จากข้อมูลตรงนั้นเนี่ยค่ะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจในเรื่องของยี่ห้อ ตอนเอายี่ห้อไปค้นหาก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนค่ะว่าเป็นส่วนผสมของไซยาไนด์จริงหรือเปล่าค่ะ ตอนนั้นก็เลยโทรไปปรึกษาอาจารย์ที่ศูนย์พิษรามา แล้วก็แจ้งอาจารย์ว่าตอนนี้คือทางเรามีเด็ก 5 ขวบที่กินน้ำยาล้างเครื่องเงินมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอายี่ห้อชื่อยี่ห้อนะคะ ให้ทางศูนย์พิษรามาช่วยดูค่ะ จากนั้นทางอาจารย์เขาก็ ยืนยันว่าตัวนี้มีส่วนผสมของตัวไซยาไนด์จริงๆค่ะ
ก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากนะคะ แม้จะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลมีข้อจำกัดอย่างมาก แต่ความพยายามในการช่วยชีวิตและแผนฉุกเฉินในกรณีพื้นที่ที่จำกัดแบบนี้ คงจะเป็นบทเรียนในอีกหลายพื้นที่ในการดูแลผู้ป่วยอยู่พอสมควรค่ะ